จังหวะนี้กลางนัว จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไงกูมาแล้ว มาล้วงวันนี้ไง ไปปุ๊บวันนี้ไงนัวนัวนัวตายจังหวะนี้ไง นัวตายหมดมาดิ ฮ่า ไอ้เหี้ย10 นาที มึงได้ไฟแบบ BQ โอเคครับก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับพี่เป้อีกแล้วนะวันนี้พี่ก็จะมาตึงในเกม Rov แล้วครับน้องๆพี่ก็จะมาลงแรงอะไรเงี้ยลงแรงโซโล่โชว์ตึงโชว์ก๊อตโชว์บอลลอดดับปูปูปูเปี้ยงเลยนะครับผมนะ ในส่วนของวันนี้พี่ก็จะมาเล่นตัวอะไรแล้วก็ ตัวตึงของพี่คิวเลนนะครับก็คิวเลนเก็บหมด map อะไรงี้เก็บสัก20ตัวเงี้ย ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรคนก่อนดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะ ไป โซโล่ แค่นี้แหละ แรงอะไรวะโอ้โหธรรมดาครับน้อง Commander เอ้ยไม่ใช่ Commander ดิ Glorious พันดาวเกินไปเป้าเฮ้ย แม่ง น้องๆห้ามมองเป็น rank Plat นะมัน rank Glorious เลยนะน้องๆทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปในเกมกันดีกว่ามาโชว์ตึงโชว์ก๊อตคิวเลนอะไรเงี้ย โอเคครับน้องๆก็มาอยู่ในเกมกันแล้วการเล่นคิวเลนเล่นง่ายๆอัพ skill หนึ่งนำแค่นั้นพอเข้าใจอะ
Prepare to engage.
เฮ้ยมันจะเวทปากกูปะเนี่ยเฮ้ย มันจะเวทปากกูปะเนี่ยเกินไปเป้าให้น้องทีม ฝั่งมันมีตัวอะไรบ้างไหมอ่ะโอ้แกโอ้ไม่โอ้ถ้าตึกโอ้มันเล่นเป็นแล้วทีมนั้นน่ะ มันไม่ไหวกับผมหรอกโห ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นฮ่า ฮ่าลุ้นก๊อปกิจงายมานะกี่งายกลางกี่เดละ เฮ้อ ดี มันตึงอะครับจริง ก็ไม่เท่าไหร่นะจริงอะ เฮ้ยแล้วกลางไม่มีใครดูเลยเฮ้ยโอ้กูฟาร์มอยู่แม่ง มาดิอุ้ยเหี้ยขี้โอ้โหขี้ติดร้อยเกินไปเปล่าทีม มันตึงอะครับเฮ้ยผมไม่มีประเด็นอีกแล้วเปล่าแม่ง เฮ้ยบุกดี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 เข้าดีเข้าดีเข้าดี มาดิกูเซิร์งป้อมก่อนเลยจังหวะเนี้ยกูเซิร์งป้อมเลยอะ มาแตกด้วยไปละ อู้นั่นดูล่างตอนกูยู่แม่งไม่บัวกันนะเว้ย เฮ้ยฟอเอาแม่งได้ด้วย เฮ้ยสวยสวยทีมสวยสวยสวยที่หลังไม่ต้องนะที่หลังกูจัดการเมื่อกี้กูกำลังจะฆ่าพอดีเลยมึงแม่งแย่งกูเกินไปนะทีมอ่ะ แม่งไม่ work เลย มาดิมาดิยังไงเอาไงไหวเปล่าไหวเปล่าขาบอขาบอ
An enemy has been defeated.
ขาบอโอ้ ฟอร์เรนไม่ทำอะไรเลย อุ้ย
Ultimate.
โอ้แม่งไม่บอกโอ้ เฮ้ยซุปซุปมึงเฮ้ยซุปซุปโอ้ซุปมันก็หิวโพดวะ
Double kill.
เฮ้ยใจเย็นซุปซุปใจเย็น ซุปซุปหนีไปซุปหนีไป ว่าแม่งอยู่ว่าแม่งอยู่ไปละไปละไปอยู่ไปอยู่ทีมไปอยู่ไปอยู่ยื้อไว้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  เอาแม่งดีโอ้
An
สวยสวยสวยนะเขาสวย สวย เฮ้ยทีมมังกรทีมมังกร ทีมกูไม่เอาไหนเลยว่ะ สวย จังหวะนี้ไม่โอจังหวะนี้ไม่โอไงจังหวะนี้ไม่โอไงเอาไหมเอาไหมเอาไหม มาดิฮ่า
Defeated an enemy.
คิวแรกคิวแรกในรอบ4 นาที <laughs> ไอ้เหี้ย ดี ดีเอาปะล่ะ
Double kill.
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
An ally has been defeated.
อ่ะ
Enemy double kill.
กูตาย ทีมแม่ไหนละ
Your team has destroyed a tower.
ผมทุกคนผมยังไม่แรงเลยว่ะผมยังไม่แรงเลยทีม
Has been destroyed.
ไปแล้ว แป๊กนึง
An enemy has been defeated.
ดิ นัวว่ะนัวว่ะนัวว่ะเกมจบไวด้วย
Ultimate. Double kill. Triple kill.
เฮ้ยปั๊มล่างทีมปั๊มล่างตีปั๊มดิ สวยสวยทีมสวย
Shut down.
เฮียกูได้คิวเดียวเอง เกินไปเปล่าเฮ้ย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ได้กลางนัวได้กลางนัวได้กลางนัวได้มาเอาดิ โอ้โหกลางกูไม่หายหรอ เฮ้ย เยอะแม่งกูเข้าไปตอนที่แม่ในหน้าพอดีเลยอ่ะ
Retreat! An enemy has been defeated.
โอ้โหมันก็
An ally has been defeated.
คิดว่ามันก็คิดว่า damage มันก็มหาศาลโพดเข้าไปอย่างนั้นน่ะ มาดิ
Onslaught.
ครับจังหวะนี้นะครับทุกคนจังหวะนี้ว่าไงจังหวะนี้ว่าไง จังหวะนี้ว่าไง กูตัวไหน กูไม่ได้คิวไม่คิวเอาต่อเอาต่อเอาแม่งต่อ โอ้ยเฮียกูไม่ได้คิวดูดิกูเข้าหัวแม่งกูไม่ได้คิวตลอดเลยทีมแม่งหลา กูได้ชื่อคลิปแล้ว เมื่อลงแรงแล้วเจอทีมลาทุกคิว
An enemy has been defeated.
มาดิกูอ่ะนะกูไม่ได้คิวแล้วแม่ง โอ้ กูเข้าทุกไฟกูไม่ได้คิวเลย ไม่ได้ชื่อคลิปแล้ว เมื่อเปมลงแรง1-1แล้วไม่ได้คิวหัวร้อนจัดทำดีครับ จังหวะนี้กลางนัว จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไงกูมาแล้ว ไปล้วงวันนี้ไง ไปปุ๊บวันนี้ไงนัวนัวนัวตายจังหวะนี้ไง นัวตายหมดมาดิ ฮ่า ไอ้เหี้ย10 นาที กูได้ไฟแบบมีคิวฮ่าดีจริงนอกเกม ทีมกู นัวจัดเลยอ่ะ อุ้ยโอ้ล่าแม่ง solo queue ตึงเอ้า ก็ได้คลิปใหม่แล้วครับคุณดู เมื่อเปรมลงแรงและตึงจัดแล้วฝั่งตรงข้ามถึงกับต้องยอมแพ้ <laughs> ไอ้เหี้ย โอเคครับทุกคนก็จบกันมาแล้วนะแบบเกมเล่นคิวเลนที่แบบโดนเพื่อนลาดแม่งตลอดถ้ากูไม่โดนเพื่อนลาดถ้ากูไม่10 คิวเลยกูบอกเลยเกมเนี้ย แม่ง กูเซ็งเปียกอุ้ย อุ้ยแม่งโอ้ยเหี้ย คอนเท่าไหร่อะไรอะ Glorious อะไร Glorious 2,000 ดาวเลยเหรอโอ้ Glorious 2,000 ดาวเลยครับทุกคนก็ตึงแค่ไหนอะ ไอ้นาตาย่ามันลากคิวผมโคตรเยอะอะทุกคนไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วนะ โอ้ ยเฮ้ย เนี่ยนาตาย่ามันลาดอย่างเดียวกูเซ็งกับนาตาย่ามากเลยอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนอย่าไปเรียกกับมันนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็ ไปเลยนะครับกับการเล่นคิวเลนก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์แต่ใครแล้วก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยอย่าลืมว่าพี่จะทำคลิปไหนอะไรใหม่ๆก็คอยดูไว้ด้วยไม่แน่แบบอาจจะไปตึงในเกม Free Fire อะไรอย่างเงี้ยในคลิปที่แล้วนะครับ ทุกคนนะว่า ไอ้นั่นอะ อะไรนะที่ หลังจากกลับมาจากไม่ได้เล่น RoV มา2 ปีรู้ไหม2 ปีที่ผ่านไปคืออะไรรู้ไหม Free Fire ครับน้องพี่ตึงในเกม Free Fire ด้วย แต่คลิปหน้าถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะมาสอน Free Fire สอนการยั่นหัวสอนแบบเล่นไฮไลท์แบบ ไม่รู้จะมีเด็กมาเกรียนพี่หรือเปล่าช่วงนี้เด็กเด็กใน Discord พี่มันก็เยอะจัดเยอะเกินอะไรเงี้ย